สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับ ก็มาทดสอบชุด inverter นะครับ Off Grid Hybrid นะครับ ก็เป็นชุด สามพัน วัตต์นะครับ ชุดนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ ผมก็เอาแบต ยี่สิบสี่ โวลต์มาทดลองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น ฟอสเฟตนะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ก็เอามาทำโปรเจกต์นี่แหละนะครับ ก็เอามาทดสอบไปด้วยนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ บี เอ็ม เอส นะฮะ รอ บี เอ็ม เอส มา ยังไม่มา มาไม่ถึง นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันข้างใน ตัวนี้ on เครื่องอยู่นะครับ ออกมาที่ สองร้อยสิบสอง สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ กินกระแสไปที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ กระแสที่ ศูนย์จุดสี่หก แอมป์นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ ก็คือผมเปิดเปิดหลอด ไส้ตรงนี้ไว้อยู่ นะฮะ เดี๋ยวผมปิดหลอดไส้ดู ปิดหลอดไส้นะครับ ลงไปที่ศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดหลอดไส้ นะฮะ ก็ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน หน้าตู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีปิดเปิดนะครับ กดปิดนะครับ ดับไปแล้วนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ รอสักพักหนึ่งก็จะขึ้นมานะครับ ติดทำงานนะครับ ส่วนปลั๊กที่เอาไปใช้ก็จะเป็นขั้ว terminal แบบนี้นะครับ อันนี้ผมต่อมาลองใช้งานดู นะครับ ก็ผมเปิดเข้าไปดูข้างใน นะ เดี๋ยวเอาไฟส่องดีๆกัน อ่า ข้างในนะครับ ก็จะมีชุดเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์จากแผงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะใส่ตัว เอ็ม ซี โฟร์ ดีๆ นะครับ เบรกเกอร์ ตัวนี้เป็น ผมเรียกมันว่าไฮบริดนะครับ hybrid off grid นะครับ ก็คืออ่าจากแผงเนี่ยนะครับ มาเข้า charger charger ก็จะมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์เลย นะครับ มาเข้าอินเวอร์เตอร์ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เนี่ยค่อยลงไปที่แบต นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าตอนกลางวันเนี่ย แผงผลิตได้เยอะ นะครับ ก็จะเอามาใช้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อยบายพาสลงไปที่ตัวแบตเตอรี่เอาไปชาร์จนะฮะ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ตามที่เห็นเลยตอนนี้ นะฮะ หม้อแปลงก็จะเป็นชนิดของเทอรอยนะครับ เทอรอย แล้วก็มีพัดลมสองตัวนะครับ พัดลมข้างในเป่า sink แล้วก็ดูดออกนะครับ ตัวเป่า sink เนี่ยจะทำงานตามอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัวเป่าออกเนี่ย จะดึงจากตัวไฟจากหม้อแปลงเลยชุดนี้ นะฮะ ข้างในก็จะเป็นแกน ซี ที คล้องไว้ มาเข้าวัตต์มิเตอร์นะครับ ผ่าน ซี ที แล้วก็ตัว สวิตช์ นะครับ อันนี้คือภายใน นะก็เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันนะครับ วันนี้ทดสอบไม่มากนะครับ ทดสอบนิดเดียว พอดีสายที่ใช้นี่มันมันเบอร์เล็กไปหน่อยนะครับ ถามว่ามันใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบแค่ประมาณ นิดเดียวไม่ถึง สามพัน วัตต์นะครับ คือประมาณ สองพัน วัตต์ ก็คือ สองเค นั่นเองนะครับ ผมจะลองกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวกระทะปิ้งย่างนะตอนนี้กินอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ให้ดูเลยนะ เปิดขึ้นมาปุ๊บไฟนะครับ กินไปที่ หนึ่งจุดแปด เค นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ปิดปุ๊บนี่ไฟตกเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูอีกครั้งดูที่ตัวมิเตอร์นะฮะ ปุ๊บไฟไม่ตกนะครับ แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กินไป หนึ่งจุดแปด เค นะครับ ฝั่ง ดี ซี กินอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แอมป์นะครับ นี่ความร้อนขึ้นนะครับ มีควันแล้วนะครับ ผมปิดดีกว่า <laughs> นะครับ มันไม่มีอะไรมาใส่นะครับ ควันขึ้นละนะครับ ตัวนี้ร้อนเร็วนะครับ ค่อนข้างกินเยอะเลยทีเดียวนะครับ ยี่ห้อนี้ผมเพิ่งซื้อมานะ สองร้อยกว่าบาทมันลดนะครับ เอามา test load เอามาไว้ test load เลยโดยเฉพาะนะครับ ก็ทำงานนะครับประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการไปต่อใช้ก็ต่อตัวแบตนะครับ เข้าไปที่ขั้วนะครับ ผมก็ขั้วตรงนี้ไว้ให้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยผ่านตัวเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ก็ชุดนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย รวมส่งรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ได้เซตตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ